สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้มาเก็บแอปเปิลนะครับแอปเปิลสายพันธุ์เหลือง สายพันธุ์ เขาบอกว่ากระโอบ พันธุ์กระโอบเขาว่า เหลืองนั่นเอง โอเคเดี๋ยวไปเทก่อน ตก ในเวลาพักแล้วครับกินข้าวครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรากินไอติมก่อน
ไอติมก็มาแล้วน้ำก็มาแล้ว หลอดตาย กินข้าว ภายใต้ร่มนะครับร่มแอปเปิล
ว่าตะกี้เอาให้เต็มบอกก่อน
นี่มาถึงเนี่ย นี่เจอก็ได้หลายละ
นี่ครับด้านหลังด้านข้าง ทานข้าว
เอากินมากินกับเขาเถอะ
นี่ดูครับด้านนี้ก็ เป็นแอปเปิลนะครับ ดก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 
เราจะมีโอกาสได้ตัดต่ำๆนี่บ่ ขันสุดท้ายมันแบบแถวเลยมันสุดเดียว
เดินชมสวนนะครับ ครับผม ดกมากนะครับ โอ้โห ดกมากครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เหลืองครับ เขาบอกว่ากระอบกระอบพันกระอบกระอบเขาว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็กระอบเหมือนกันครับ โอ้โห ดกมากๆครับ โอ้สุดยอดมาก นี่ก็พันธุ์ นี้ก็ เป็นพันธุ์เหลืองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดู ตามสายตาเปล่าก็ ดกมากครับ ไม่เหมือนอยู่ในกล้องนะครับ ตอนนี้พามาดู มาชมสวนต่อไปจะเก็บให้ชมกันนะครับ เขาเก็บไซส์ไหนขนาดไหนครับ ดูครับ มันดกมากครับผู้ชม เดี๋ยวจะเดินช้าๆให้เพื่อนผู้ชมได้ชมกันอย่างทั่วถึงนะครับ นี่คือสวนแอปเปิล ในประเทศอิสราเอลนะครับ ภาคเหนือมันสุดยอดมาก ท่านผู้ชม เดินชม เรื่อยๆนะครับ มาดูภาพรวมครับท่านผู้ชม ภาพระยะไกลครับ นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์เหลืองเช่นกันนะครับ เดินชมครับท่านผู้ชมต่อไปผมจะเก็บให้ท่านผู้ชมได้ชมกันโอเคนะครับ เต็มครับเต็มเลย เก็บลูกใหญ่นะครับลักษณะเก็บก็ประมาณ60ขึ้นนะครับ เก็บแอปเปิลนะครับท่านผู้ชม เก็บลูกไซส์ใหญ่นะครับ กลบหน้า อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เหลือง ชาติก็อร่อยครับผม หวาน ต้องเทแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเต็มแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ดูครับ ดกมากท่านผู้ชม เกินคำบรรยายครับ จะลูกเหียครับฝั่งนี้ หลังจากเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็จะ กลับบ้านนะครับผม ดูความดกครับผม ยังดกเหมือนเดิมเลย กิ่งแทบหักครับ อะไรจะมาดกขนาดนี้ ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ จริงครับท่านผู้ชม